กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Zenless Zone Zero ครับ โดยคลิปนี้ก็จะมาแนะนำทีมโหดสำหรับสายฟรีนะครับ รับประกันความโหดเลยครับผมเพราะว่ามีครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม Attack ให้กับปาร์ตี้ลด defense ฝ่ายตรงข้าม รวมถึงการทำ stun นะครับนะ และยังมีในส่วนของการผสมธาตุครับผมที่ค่อนข้างจะถือว่าทำให้เกิดสถานะโกลาหลได้อย่างง่ายเลยนะครับนะรับประกันได้เลยว่าทีมนี้เหมาะมากๆเลย และเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกม Zenless Zone Zero ครับก็ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกได้เลยครับนะครับนะ โอเคนะครับนะ โดยที่ที่ตาแมวจะขอแนะนำครับผมก็เป็นทีมของคันนี่เฮสนะครับนะโดยมีตัว base damage ของเราครับผมก็คือน้องเนโกมาตะนะครับ
勝ったらあんたのおごりだぞ。
ตัวเนโกมาตะเป็นอยู่ตัวละครที่อยู่ในส่วนของตู้ทั่วไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะเปิดหาน้องแกครับผมก็ไม่ยากเลยนะครับนะ หรือใครจะรี ID หาน้องแกก็ไม่ยากเช่นเดียวกัน เพราะว่าน้องแกสามารถเปิดหาในส่วนของตู้ทั่วไป 20 roll แรกสบายๆครับ และก็แน่นอนครับผมทีมของคันนี่เฮสนะครับผมนะก็มีเบนเนโกมาตะแล้วก็ต่อมาครับ
何か用？
นิโคนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ช่วย
あたしは高くつくわよ。
support ได้ดีมากนะครับนะ และก็อีกตัวนึงครับผมก็คือแอบบี้ครับ
準備完了。
อันนี้จะเป็นในเรื่องของการช่วยเรื่องของการทำสถานะต่างๆนะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าตัวของแอบบี้ครับผมช่วยตรงส่วนนี้ได้ดีมากๆเลย เอาละทีนี้เราจะมา
勝ったらあんたのおごりだぞ。
วิเคราะห์ครับผมในส่วนของตัวละครแต่ละตัวละครกันก่อนนะครับนะขอเริ่มจาก skill ของน้องเนโกะมาตะกันก่อนเลยนะครับนะ ขอเริ่มจากในส่วนของการโจมตีทั่วไปก่อนนะครับนะการโจมตีทั่วไปของเนโกมาตาสามารถตีได้สูงสุดถึง 5 ครั้งนะครับและก็ครั้งสุดท้ายครับมีโอกาสที่จะตีซ้ำได้ถึง 3 ครั้งนะครับนะ และก็การโจมตีแบบกดค้างนะครับนะโดยเมื่อทำการโจมตีปกติไป 3 ครั้งแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดค้างครับจากนั้นเนโกมาตาของเราก็ทำการ dash โจมตีศัตรูครับผมมีโอกาส 33% ครับผมที่จะโจมตีซ้อนกันได้ถึง 3 ครั้งนะครับนะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่หลักๆนะครับ จะต้องบอกเลยว่าจุดเด่นการ dash โจมตี 3 ครั้งเนี่ยแหละครับผมคือข้อดีของน้องเนโกมาตะเลยนะเพราะว่ามันทำให้ action ของเราไวกว่าการโจมตีปกติทั่วไปและแรงด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมนะอันนี้เป็นในส่วนของการพุ่ง dash อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการสลับโจมตีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับตัวละครทั่วไปนะ ต่อมานะครับผมในเรื่องของ skill นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ dash นะครับผมเรียกว่าหมุนตัวโจมตีกันละกันนะครับนะแล้วก็สามารถที่จะเอาไว้กดนะครับผม combo ต่อได้ค่อนข้างจะโอเคมากนะก็เป็นตัวละคร skill ที่เล่นง่ายมากๆนะครับ และก็ ulti นะครับนะในส่วนของน้องเนโกมาตานี่ก็หลักๆ ก็จะเป็นในส่วนของดูในส่วนของปริมาณศัตรูอยู่ในสนามนะครับเป็นลักษณะการโจมตีแบบวงกว้างนะครับนะถ้าเกิดศัตรูอยู่หลายตัวก็โดน damage กันวงกว้างตามไปด้วย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถเคลียร์มอนหมู่ได้ ถึงแม้น้องแกจะเป็นเน้นในเรื่องของการโจมตี target เดี่ยวแต่มอนหมู่น้องแกก็ไม่ธรรมดานะครับ ต่อไปนะครับผมในเรื่องของ ability ต่างๆครับนะโดยหลักๆครับผมนะเมื่อเนโกมาตะครับผมนะมีการใช้ skill หลบหลีกสวนกลับนะครับหรือจะเป็นในส่วนของ support อย่างรวดเร็วครับนะถูกโจมตีศัตรูนะน้องแกจะได้ buff เพิ่มขึ้นนะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 35% ต่อเนื่องเป็นเวลา 6 วินะครับอันนี้แหละคือจุดเด่นของน้องแกเลย หลักๆก็คือเราพยายามหลบหลีกสวนกลับหรือ support อย่างรวดเร็วนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับนะตัวของน้องเนโกมาตะก็จะตีได้โหดมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของเมื่อในทีมครับผมนะมีธาตุเดียวกันนะครับหรืออยู่ฝ่ายเดียวกันนะครับนะซึ่งของเรานี่มีทั้ง 3 ตัวเลยหลักๆนะครับนะจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์จู่โจมนะครับเมื่อทำให้เกิดเอฟเฟกต์จู่โจมเนี่ยต่อศัตรูนะครับผมนะเนโกมาตะเมื่อใช้ EX ไปครับผมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 35 นะครับซ้อนทับได้ถึงสูงสุดถึง2ขั้นนะครับนะเอาง่ายๆคือเอฟเฟกต์จู่โจมก็คือการโจมตีสายกายภาพนะครับและให้เต็มนะครับนะและแน่นอนครับผมเมื่อเต็มปุ๊บเนี่ยน้องแกก็จะได้รับ buff ขึ้นมาทันทีนะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมเรามีแอบบี้นะครับผมอยู่ในปาร์ตี้นะมันทำให้น้องแอบบี้ครับผมจะทำให้สถานะพวกนี้ติดง่ายขึ้นนะครับนะเพราะน้องเป็นตัวค่าเพิ่มค่า DEF ครับนะ นะครับดังนั้นติดไม่ยากแน่นอนนะครับนะ อ่ะต่อไปครับผมเรามาดูในส่วนของตัวละครนิโคกันหน่อยดีกว่านิโคเอาจริงผมไม่ค่อยได้ใช้น้องจริงๆจังครับผมนะเป้าหมายของน้องแกก็คือเอามา support ทีมเดียว ดังนั้นจุดเด่นของน้องแกที่ผมเอามาใส่ทีมครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skill นะครับผมนะและเช่นเดียวกันนะครับผม skill เนี่ยต้องเป็น skill ที่มี EX skill ด้วยนะก็คือเกรดเต็มแล้วนะครับนะ ในส่วนนี้ครับผมนะเมื่อทำการใช้ strike นะครับผมนะจากระยะไกลอย่างรุนแรงใส่ศัตรูด้านหน้านะครับนะจะเกิด Energy Field ครับ Energy Field เนี่ยจะเป็นการดูดศัตรูนะครับผมนะเข้ามารวมกันนะครับผมสร้างความเสียหายอีเทอร์นะครับนะและเช่นเดียวกันนะครับนะเมื่อในส่วนของศัตรูที่โดนสถานะนี้ไปครับผมนะมันจะทำให้เราสามารถเกิด support อย่างรวดเร็วนะครับหลังจากการโจมตีทำการ reload กระสุนนี่แหละครับนะตัวของนิโคเนี่ยจะเป็นตัวเปิดครับผม skill ให้ตัวของน้องเมโกมาตะเพราะว่าเมื่อนิโคนะครับผมนะทำการใช้ skill support ออกมาปุ๊บมันจะเปิดให้เราครับผมสามารถใช้เนโกมาตะเข้ามาทันทีนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดมาก ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่นี้แหละครับผมนะนิโคเราจะมาแค่นี้จริงนะ ดังนั้นแค่กด skill ปุ๊บเราก็สามารถ support ได้เลยนะครับนะก็ทำให้ทีมของเราเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับนะส่วน skill ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับนะ และต่อมานะครับผมนะเมื่อนิโคครับผมของเรานะครับผมนะมีตัวละครอยู่ธาตุเดียวกันหรือฝ่ายเดียวกันนะครับผมนะเมื่อมีการใช้เอฟเฟกต์ debuff นะครับผมนะจะทำให้เป้าหมายครับผมโดนลด defense นะครับนะ25%ครับผมต่อเนื่อง 3.5 วินะครับนะ ก็ทำให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะและเช่นเดียวกันนะครับนะก็จะทำให้ความเสียหายอีเทอร์เพิ่มขึ้น 25% 3.5 วิแล้วก็แน่นอนครับผมในส่วนของ Energy Field เนี่ยจะทำการลด Defense ฝ่ายตรงข้ามด้วย ดังนั้นเนี่ยเมื่อนิโคครับผมนะเปิด field นะครับผมขึ้นมาปุ๊บก็จะทำให้โดนฝ่ายตรงข้ามก็จะโดนตีแรงขึ้น ส่วนน้องเนโกมาตะเมื่อทำการ support อย่างรวดเร็วก็จะตีแรงขึ้นตามไปด้วยครับนะเรียกว่า 2 คนนี้อยู่ด้วยกันนี่คือสบายเลยนะครับนะ ต่อไปครับผมก็คือในส่วนของตัวแอบบี้นะครับแอบบี้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มค่า DEF ต่างๆ มากกว่า แล้วก็สามารถเอามาช่วยโจมตี support กับตัวของเนโกมาตะได้ด้วยนะครับนะเนื่องจากว่าตัวแอบบี้เนี่ยจะเป็นเพิ่มในส่วนของค่า DEF ได้ดีมากๆนะครับนะเราจึงเอามาเพิ่มในส่วนของการ support ในส่วนของทีมเรื่อยๆนะครับนะ นี่นะครับนะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับนะ มาดูในส่วนของการโจมตีนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับนะนี่ นี่นะครับนะคือเมื่อทำการโจมตีปกติครับผมปล่อยในส่วนของ Thunderbolt นะครับผมหรือ skill พิเศษหรือ S skill นะครับนะท่านี้จะเพิ่มค่า DEF ครับผม 37.3% นะครับนะและถ้าเกิดได้ทีมนะครับผมนะมีธาตุเดียวกันหรือฝ่ายเดียวกัน และเมื่อใช้ FB ครับผมโจมตีสวนกลับนะครับผมถูกศัตรูจะฟื้นฟูพลังงาน 7.2 แต้มนะครับนะอันนี้ก็โอเคอยู่ ก็จะประมาณนี้ครับนะในส่วนของทีมนะครับนะส่วนน้องบูบูนะครับนะที่เราจะเอามา support นะครับผมนะสำหรับทีมนี้ก็จะเป็นหลักๆนะครับ ก็จะเป็นน้องบูบูตัวนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนะหาน้องบูบูให้ก่อน เดี๋ยวนะเราบูบูดูตรงไหนวะ <laughs> เอาประมาณไปดูตรงนี้ก็แล้วกันนะ ต้องขออภัยนะครับบูบูที่ผมแนะนำนะจะเป็นตัวนี้นะครับ ไปดูที่ร้านค้าเลยแล้วกัน
改造のことなら
ตัวนี้เลยนะครับนะเป็นตัวหลักอยู่แล้วครับผมนะในเรื่องของการใช้งานนะครับนะโดย
俺に任せろ。
skill ครับผมก็จะมีเมื่อนะครับผมนะตัวละครนะครับผมฝ่ายคันนี่แฮนะครับผม2ตัวขึ้นไปนะครับผมนะเราจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยิ่งตามจำนวนในสนามนะครับนะ ยิ่งศัตรูในสนามมีน้อยก็เอฟเฟกจะเพิ่มขึ้นไปนะครับนะก็เมื่อศัตรูมี1ตัวเพิ่มเอฟเฟกต์ 45% damage นะ2ตัวนะครับผม35 และก็3ตัว 25% นะครับนะ ก็ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าเสือศัตรูแค่1ตัวก็ตีหนักแน่นอนนะครับนะที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของเมื่อใช้ท่านี้ครับผมจะติดตั้งปืนกลนะครับผมแล้วก็ทำการโจมตีความเสียหายกายภาพครับผมนะก็ยิ่งทำให้ความเสียหายศัตรูครับผมติดสถานะกายภาพได้ง่ายขึ้นตามไปด้วยนะครับ และก็สุดท้ายนะครับผมนะปืนใหญ่ปืนกลนะครับผมระดมยิงใส่เป้าหมายสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับนะก็จะมีในทั้งตัว damage และก็ตัวคูณค่า DEF นะครับผมติดมาด้วยนะครับ ก็รวมๆก็เป็นหนึ่งในตัวของน้องบูบูครับเป็นตัวละครบูบู rank S นะครับนะเราก็อย่าลืม mark ตัวนี้เข้าไว้จะได้เล่นง่ายๆไปดูในส่วนของการลุยจริงกันดีกว่านะครับนะ
何かあったらいつでも頼りな。
มา อันนี้เข้าผิดไปเข้าห้องเฉย ลงมาข้างล่างแป๊บหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวซ้อมลุยให้ดูกันเลยแล้วกันนะ เนโกมาตะนะครับ
さあさあ、ご覧あれ。
นิโคนะครับผมแล้วก็แอบบี้ครับ
賢い選択ね。こちらアンビ、
ประมาณนี้นะครับนะ
配置についた。
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอปิดในส่วนของการโจมตีก่อน โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ อย่างแรกนะครับนะก็คือการโจมตีของน้องเนโกมาตะก็คือจะทำการโจมตีค้าง3ฮิตนะครับเอาไปตามตัวปกติก่อน5ฮิตนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้นะครับอันนี้คือแบบที่1นะครับนะก็คือมีโอกาสโจมตีได้สูงสุดถึง5ฮิตแต่ถ้าเกิดใครต้องการนะครับผมนะก็สามารถตีได้ตั้งแต่3ฮิตแรกแล้ว เดี๋ยวไปเพิ่มรีเวลให้เยอะกว่านี้แป๊บนึงนะครับศัตรูมันบางเกิน โอเคนะครับนะ มา เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะอย่างที่เห็นนะครับว่าตัวของน้อง เนโกมาตะนี่ก็สามารถที่จะช่วยได้เยอะเลยนะ ในส่วนของ skill Y ครับนะก็จะเป็นการข่วนนะครับนะแล้วก็โจมตีได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยครับผมนะก็สามารถออกมาช่วยโจมตีได้ไวขึ้นนะครับนะ
痛くないってば。物足りないぞ。
นี่แหละครับนะก็เห็นไหมครับว่าติดสถานะหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับนะ เนี่ยครับผมนะก็สามารถโดน damage ได้แรงขึ้นนะครับนะแล้วถ้าเกิดเราอยากให้สถานะติดง่ายง่ายง่ายขึ้นครับผมก็ต่อในส่วนของตัวแอปปี้ได้เลยนะครับนะ
いい子にしてなさい。
ก็จะเปิดที่ส่วนของนิโคครับผมแล้วต่อด้วยในของเนโกมาตะนะครับนะพอศัตรูติดสถานะ field ขึ้นมานะครับผมเราก็สามารถจะโดน damage ได้ ตี damage ได้แรงขึ้นนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะในส่วนนี้ และที่เหลือก็เป็นในเรื่องของการ dash โจมตีนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะวิ่งไวนะครับนะ แล้วก็สามารถ dash หนีจากด้านหลังได้ด้วยนะครับนะจะ dash ด้านหน้าก็ได้นะครับนะตรงส่วนนี้
あんたは毛糸で遊んでて。
นะเวลาน้องแก dash หลังครับผมก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับนะ
にゃにゃこっちだ。
ก็ตรงส่วนนี้ก็ค่อยๆ dash ไปเรื่อยๆครับตีและ dash ไปนะครับนะ ก็ในส่วนของตัว ulti นะครับนะก็อย่างที่เห็นน้องแกก็จะทำการโจมตีต่อเนื่องนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับนะที่เหลือก็พยายามสลับกันไปนะครับนะ ในเรื่องของการใช้ skill พื้นฐานนะครับนะ โอเคนะครับนะ
痛くないってば。排除する。
โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของ แนวทางการเล่นในส่วนของทีมของคันนี่เฮสนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็คงจะมารีวิวประมาณเท่านี้คร่าวๆนะครับนะหากต้องการคำถามอะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะวันนี้ผมฮอสพิแคทขอตัวลาไปก่อนหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ